ปัญหาการงานรุมเร้า คุณเก่งแก้ปัญหาได้หมด แต่ปัญหาเรื่องคนต้องระวัง มีศัตรูรอบด้าน การเงินที่รอรู้ว่าจะได้แต่ยังไม่ได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท เรื่องรักพักไว้ก่อน ยังไม่เจอรักแท้ที่ตามหา คนที่มีคนรักคนคุย เริ่มจะเติมเต็มกันไม่ได้ คิดต่าง มองกันคนละทาง แต่หัวใจยังสื่อถึงกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินและความรักโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเกิดคุณจะหาลัคนาไม่ได้คุณดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนาค่ะแล้วก็จะใช้ไพ่ในการทำนายล้วนๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปเลยนะคะจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะถ้าต้องการทราบดวงส่วนตัวก็ขอให้ทักไลน์มาคุยกันมาถามรายละเอียดกันค่ะเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ description นี่แหละค่ะ
เริ่มต้นกันที่ดวงการงานกันเลยนะคะ ชาวเมษไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่ Empress นั่นแปลว่าคุณเก่งค่ะ คุณทำงานเก่ง มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือทางด้านการงาน มีโอกาสทางด้านการงานพุ่งเข้าหาด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะได้ขยับขยายกิจการ บางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นโอกาสดีๆที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่มันมาพร้อมกับหน้าที่รับผิดชอบอันสูงและมาพร้อมกับปัญหา คือบางคนเขาเห็นว่าแผนกนี้ในจุดนี้เนี่ยปัญหามันเยอะ แล้วก็ต้องการคนเก่งไปแก้ไข เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ที่มาพร้อมกับความหนักใจ เพราะว่าคุณเห็นอยู่แล้วล่ะว่าตำแหน่งนี้ใครๆเข้าไปเนี่ยทำแล้วเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นานหรอก เพราะว่าปัญหามันเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานหรือปัญหาเรื่องคนปัญหารอบด้านเลย แต่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ แล้วมันก็เป็นโอกาสก้าวหน้าของคุณด้วย ก็ต้องรับเอาไว้นะคะ หรือการขยับขยายกิจการของคุณรู้แหละว่าสิ่งที่จะไปทำเนี่ยยาก รู้รู้ก่อนล่วงหน้าไม่ใช่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็ต้องทำ หนึ่ง คือมันเป็นโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าถึงแม้ว่ายากแต่ว่ามันก็อยากจะต้องลองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีมันเป็นไฟบังคับเหมือนกันนะ เจอไพ่ judgment เนี่ยไพ่เวรกรรมเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นโอกาสที่เลี่ยงไม่ได้ค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องไปรับงานหนักงานยากในช่วงนี้ ซึ่งศักยภาพของคุณเนี่ยเก่งเรื่องของความสามารถในการแก้ไขปัญหางานเนี่ยคุณแก้ได้หมด คุณมีความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขมีการ มีใจที่อยากจะพุ่งทะยานไปฟันฝ่าแก้ไขอุปสรรคปัญหานะคะ แต่ความพุ่งทะยานในการแก้ปัญหาตรงนี้คุณต้องดูดีๆ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของเนื้องานหรือในเรื่องของระบบการทำงานเนี่ยคุณก็เข้าไปแก้แบบพุ่งทะยานได้ แต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องคนเนี่ยถ้าคุณพุ่งเข้าไปปั๊บเนี่ยไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเนี่ยคุณมีโอกาสจะสร้างศัตรูรอบด้านเลยนะคะ ทั้งเจ้านายก็ดูว่ามีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งขัดอกขัดใจกันวิธีการทำงานอาจจะแตกต่างกันทำให้คุณก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะเขาถือว่าเป็นเจ้านาย คุณก็ไม่ยอมเพราะคุณถือว่าคุณเก่ง แล้วคุณเข้ามาตรงนี้เพื่อจะช่วยแก้ปัญหา แต่นายไม่จะจะไม่ไปใน direction เดียวกับคุณ ดังนั้นมันก็จะเกิดความขัดแย้ง แล้วก็ท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าคุณยอมหักไม่ยอมงอในช่วงเดือนนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณอยู่ยากอยู่ลำบากถึงแม้ว่าคุณจะเถียงเขาชนะก็เถอะ คุณอาจจะเก่งจริงๆก็ได้นะคะ วิธีการทำงานของคุณดีจริงๆ แต่ถ้าคุณไปคุยกับนายที่เขาไม่เปิดใจรับเนี่ยเขาก็จะดื้อแพ่งทำแบบเดิมของเขาอ่ะหรือว่าคิดว่าแบบเดิมของเขามันดีมันถูกแล้วเนี่ยนะคะแล้วคุณไปขัดเนี่ยมันก็จะทำให้คุณอยู่ยากอยู่เหมือนกันนะคะคุณก็จะทำผิดพลาดอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาก็จะคอยจ้องจับผิดคุณ ก็แนะนำว่าให้ถ้อยทีถ้อยอาศัย สิ่งที่ทำได้ก็คือโอเคเราอาจจะมองเห็นจุดเสียและที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไข แต่นายไม่เห็น คุณก็ต้องชี้ให้เห็นจุดเสียตรงนั้นก่อน ค่อยๆพูด ประนีประนอมนะคะ ถ้าเขายังไม่ยอม เราไม่ใช่อยู่ดีจะพุ่งทะยานต้องให้ได้ทุกอย่างตามที่เราตามที่เราแผนงานเอาไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆเข้านะคะ ค่อยๆที่จะ เอ่อ พูดไปทีละจุด แกะกำแพงที่เขาตั้งเอาไว้หนาแน่นออกไปทีละจุดทีละจุดนะคะ ถึงอันเนี้ยถึงจะเป็นวิธีที่ใช้ได้ด้านเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้มีใครที่จะช่วยเหลือคุณเลย เพื่อนร่วมงานคุณก็มีเกณฑ์ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาอีก เพราะเขาอาจจะทำงานแบบนึงมาแล้วคุณจะไปเปลี่ยนแปลง คุณต้องการเนี่ยภาพไพ่ที่มาติดตัวคุณคือการเปลี่ยนแปลง คือคุณเป็นนักแก้ปัญหาในช่วงเดือนนี้ แล้วการแก้ปัญหาของคุณมันคือมันต้องเปลี่ยนเนี่ย แต่คนที่เขาอยู่มาแต่เก่าก่อนเดิมเนี่ย เขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยนไปพร้อมกับคุณ หรือเขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์เดียวกับคุณว่าเปลี่ยนแล้วมันจะแก้ปัญหาได้จริงๆ หรือมันอาจจะเคยเปลี่ยนแล้ว แล้วมันไม่ได้แก้เขาก็เลยกลับมาสู่จุดเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง ไฟเยอะต่อสู้เยอะเลย เพื่อจะให้ทั้งทีมงานของคุณทั้งเจ้านายของคุณเนี่ยไปใน direction ที่คุณมั่นใจว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็มันก็เลยอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง ทะเลาะเบาะแว้งกับทีมงาน ในขณะที่ลูกน้องอาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้อง หรือลูกน้องก็คงไม่ได้มีใครมากล้ามาทะเลาะกับคุณ เพราะว่าคุณดูยิ่งใหญ่คุณดูเก่งนะคะ แต่ลูกน้องก็อึมครึมทีเดียว ลูกน้องก็ดูไม่ค่อยอยากจะทำงานไปในทิศทางที่คุณอยากจะให้เป็นเท่าไหร่ ทำให้มันมีจุดสะดุดอยู่เยอะเลยนะคะ ต้องการการร่วมมือการทำงานที่เป็นสมัครสมานสามัคคีกันเนี่ย แต่มันไม่ค่อยจะได้ แล้วจิตใจคุณลึกๆเนี่ยคุณได้ดันได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบคือการพุ่งทะยานไปแก้ปัญหา ห้าดาบคือความมั่นใจในตัวเอง ว่าเราเก่งเราแน่เราแก้ได้นะคะ ปัญหางานคุณแก้ได้แต่บางทีคุณแก้คนเดียวไม่ได้ คุณต้องการความร่วมมือจากรอบข้าง แล้วถ้าคุณจะพุ่งทะยานแล้วรู้สึกว่าไปทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเก่งคุณแก้ได้ บางที อาจจะไม่ได้เป็นที่ถูกใจ อาจจะโดนหมั่นไส้ด้วยซ้ำ วิธีการก็คือคุณต้องฟังเขาไว้มากนะคะ ฟังให้น้อยกว่าพูด แต่เมื่อพูดออกมาปั๊บ เขาต้องอึ้ง เขาต้องเอย เออ เอ้ย เราพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้เคยคาดคิดมาก่อนนะคะ บางคนเนี่ย บางบางทีมาดูดวงเนี่ย ชาวเมษเป็นธาตุไฟใจร้อนไงนะ บางทีเนี่ย หมอดูยังไม่ได้พูดได้แนะนำมาเลยก็พุ่งมาก่อนแล้วนะคะ แต่อย่างนั้นอย่างนี้บางครั้งก็ defend ตัวเองบ้างอะไรบ้างนะคะ ทำให้คุณไม่ได้รับข้อมูลที่จะทำให้คุณไปแก้ไขปรับปรุงอะไร มีแต่คุณอยากจะพูดออกมาอยากจะแสดงความคิดเห็นออกมา มั่นอกมั่นใจในความคิดเห็นของตัวเอง แต่คนที่เขาอยู่มาแต่เก่าก่อน เขาอาจจะเคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างมาที่คุณไม่เคยมี ที่คุณไม่ได้รับรู้ ดังนั้นฟังให้มากกว่าพูดเอาไว้ก่อนนะคะ คนรอบข้างของคุณต้องการให้คุณฟัง แต่เมื่อฟังแล้วคุณไปคิดแล้วก็พิจารณาอันไหนใช้ได้เก็บไว้ อันไหนที่คุณจะค้านเขา ค้านให้เขาตะลึง ค้านไม่ใช่ค้านให้เขายังค้านกลับมาได้นะคะ ค้านให้เขาต้องเออ เออจริงด้วยลืมคิดตรงนั้นตรงนี้ไป อย่างเงี้ยคุณถึงจะเอาชนะได้ คุณมีเกณฑ์แหละ คุณมีเกณฑ์ที่จะเอาชนะได้นะคะ แต่มันเป็นความชนะที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากเลย ไพ่จบเป็นไพ่ราชินีถือดาบ นั่นแปลว่าราชินีคือผู้ชนะนะคะ ดาบคือปัญหา ก็เอาชนะปัญหามาได้ แต่บางทีมันก็เอาชนะมาบนซากศพของผู้คนเหมือนกัน เหมือนเข้าไปในสงครามนะคะ มัน มัน มันเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะต้องมีความเจ็บปวดเสียเลือดเนื้อนะคะ ดังนั้นบางทีก็ได้เถียงชนะเขา แต่ก็ได้ความกินแหนงแกลงแคลงใจมา ดังนั้นก็พยายามใช้วิธีพูดที่ดีหน่อย มันเป็นภาวะที่คุณเลี่ยงได้ยาก คุณเจอวิบากกรรมนะ ไพ่ judgment ขึ้นเนี่ย เจอวิบากกรรมปัญหารอบด้านทีเดียว ปัญหาเนื้องาน เชื่อว่าคุณแก้ได้หมด ปัญหาการเงิน ถือว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้น หรือเงินที่คุณรอคอย เงินที่มันนอกเหนือจากเงินปกติที่คุณได้นะคะ รายรับปกติที่คุณควรจะต้องได้ อันนี้ได้อยู่แล้ว อันนี้ได้เป็นปกตินะคะ ตามความเสถียรภาพของชีวิตการงานของคุณเลย ปกติได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ มนุษย์เงินเดือนก็จะรู้อยู่แล้วต้องได้เท่าไหร่ สำหรับเจ้าของธุรกิจเนี่ย ในระดับที่มาตรฐานที่ธุรกิจของคุณจะต้องได้ต่อเดือนจะต้องได้เท่าไหร่ มันต้องได้อยู่แล้ว แต่เงินที่รออื่นๆ ถ้ามี อันเนี้ยจะยังไม่ได้ จะต้องรอต่อไปอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา เรารู้แล้วว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะต้องได้เงินเพิ่ม แต่ตอนนี้อุปสรรคปัญหาเยอะแล้วเขายังไม่จ่าย เขาจะจ่ายก็ต่อเมื่อมันแก้ปัญหาได้แล้ว หรือให้เห็นถึงการแก้ปัญหาได้อย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง step แล้ว ดังนั้นก็เลยเรามั่นใจแหละว่าเราจะแก้ปัญหาได้ แต่เงินที่จะได้ก็ต้องรอคอยไปก่อน อันนี้เป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงความรักค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่คนคนโสดแบหลามาเลย ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นเดือนของการที่คุณยังจะต้องโสดกันต่อไปนะคะ ไพ่ที่มาติดตัวคุณคือไพ่สิบไม้เท้า นั่นแปลว่าคุณมุ่งมั่นกับเรื่องของการงานมากเลย ถ้าคุณฟังเซตดวงการงานคุณก็จะรู้ว่าปัญหาการงานคุณรอบด้าน คนโสดสนิทจึงไม่ได้มีเวลามาใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ถือว่าได้ไพ่ทั้ง Hermit ได้ไพ่ทั้ง Death นะคะ นั่นแปลว่าความรักเนี่ยยังไม่ต้องยังไม่ต้องการ ตอนนี้ขอทำงานก่อน แต่รอบข้างของคุณเนี่ยนะ คุณยังได้ไพ่สี่ไม้เท้า นั่นแปลว่าครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยยังมีความอบอุ่นเหนียวแน่นกับคุณดี ไม่ได้ถึงกับเหงาอะไร มีปัญหาคาใจในที่ทำงาน มีปัญหาอยากจะปรับทุกข์และพูดกับคนในที่ทำงานไม่ได้ พูดกับครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงได้ ปลดปล่อยความเครียดมาบ้าง หรือบางทีไม่อยากพูดอะ เหนื่อยเหลือเกินไม่อยากพูดนะคะ ไปนี่เลย ถือศีลกินเจนะคะ ปฏิบัติธรรมนะ ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่พระนะคะ การปลีกวิเวก การที่ไปอยู่นิ่งๆคนเดียวนั่งสมาธินะคะ อาจจะใช้เวลาสัก สองวันไปปฏิบัติธรรม หรืออาจจะแค่ครึ่งวันก็ได้ ทำเองก็ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ในการที่จะปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ สวดมนต์ อันนี้จะทำให้สมองของคุณปลอดโปร่ง แล้วสามารถลดภาวะความเครียดที่เกิดจากการทำงานได้ แต่ในเรื่องของความรักถือว่าเดือนนี้ยังไม่มี สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ เริ่มต้นมาด้วยไพ่ The Moon นั่นแปลว่ามันมีความอึมครึมมาเลย น่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเจอคนที่เติมเต็มกันได้แล้ว แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมันชักจะเริ่มเติมเต็มกันไม่ได้ มีความขัดแย้ง มีความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน แล้วมันทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ มันอยู่ในจุดที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงตามลักษณะของแปดแปดดาบนะคะ ตัวของคุณเนี่ยอยากปลีกวิเวกออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะ ตัวของเขาก็เช่นเดียวกัน เขาก็ได้ไพ่เดทมาติดตัวเขา แต่ความรู้สึกที่มีต่อกันยังดีอยู่นะ คุณยังมีความรู้สึกว่ายังอยากจะไปต่อ แต่ตอนนี้เนี่ยขอขอขอสเปซหน่อย ขอถอยออกมาหน่อย ไอสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็น มันเริ่มไม่ใช่ ไอสิ่งที่ที่เราคิดว่ามันมีอะไรก็เอออห่อหมกไปหมดเลย เข้าอกเข้าใจกันดีหมดเลย มันเริ่มมีนิสัยอะไรบางอย่างออกมาแล้ว ที่ทำให้เราอาจจะเสียความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไม่ใช่คุณคนเดียวที่รู้สึก เขาก็รู้สึกเหมือนกัน การเสียความรู้สึกนี้ไม่ได้แปลว่าต่างฝ่ายต่างมีนิสัยที่ไม่ดี แต่มันเป็นนิสัยที่ไม่เข้ากัน และนิสัยที่เราไม่ได้คาดคิดมาว่าเขาจะเป็น หรือเขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเป็น ก็เลยเกิดความรู้สึกเสียความรู้สึกแล้วก็หม่นหม่นลงไปเล็กน้อย ทำให้เกิดการอยากที่จะถอยห่างออกจากกันไปสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถอยเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังได้ไพ่สามเหรียญ สามเหรียญก็คือยังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ คุณก็ยังได้ไพ่ สิบไม้เท้า ก็คือจริงๆยังอยากไปต่อ แต่รู้สึกว่าถ้าไปต่อเนี่ยมันจะต้องเหนื่อยจะต้องหนักแล้วล่ะ มันจะไม่ได้ smooth อย่างที่เราเคยคิดเคยฝันไว้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะนะ ตรงนี้ก็เลยเริ่มลังเลชั่งใจคิดเอาไงดีไปต่อดีไหม เราจะสู้กับสิ่งนี้กันต่อไปได้ไหม แล้วเขาจะสู้ไปกับเราไหม เนี่ยเกิดภาวะความกังวลแล้วก็ลังเล ไพ่ความรู้สึกลึกๆในใจของคุณก็เลยได้ไพ่สองดาบนั่นคือไพ่ของการเริ่มลังเลแล้วว่าเราจะไปต่อหรือพอแล้วดี แต่ในขณะที่ไพ่ของเขานี่เขาได้ไพ่เลขสามนะ เลขสามคือมีช้อย มีช้อยอีกนะ หนึ่งคือไปต่อ สองคือพอแล้ว สามคือพอแล้ว เอ่อ แล้วหาคนใหม่ อ้อ หรือช้อยที่สี่ ยังไม่ได้พอแล้วหรอก ยังคุยกับเราด้วย แล้วหาคนใหม่ไปพร้อมๆกัน หรือคุยซ้อนด้วย อ้าว มีช้อยนี้อยู่ในสมองเขาเหมือนกัน ต้องระมัดระวังดูดีๆแล้วนะคะ ว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนประเภทไหนนะ อันนี้เนี่ยต้องไปศึกษานิสัยแหละนะคะ เตือนไว้ก่อนเลย ถ้าเขามีนิสัยลักษณะที่ เอ้ย เก็บเราไว้ด้วย แล้วเริ่มหาตัวเลือกใหม่ด้วย แล้วเมื่อหาเจอแล้วก็คุยมันซ้อนๆนี่ อันนี้ควรจะวิ่งหนีคนแบบนี้นะคะ ไม่เอา ทีนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรต่อไป คือถึงแม้ว่าคุณจะเจอจุดสะดุดนะ แต่ก็ยังเห็นว่าหัวใจยังผูกกันนะ ยังเห็นว่ายังอยากจะไปต่อกันแหละนะ เพราะยังมีไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็เด็กถือถ้วย นี่คือไพ่ของความรู้สึกดีๆที่ยังมี ก็มันเคยเติมเต็มให้แก่กันได้มาก่อน อะไรดีๆที่เคยทำให้กัน อะไรที่มันเคยเป็นความสุข ที่มันเอออหอหมก มันยังมันยังทุ้มอยู่ในใจอ่ะ มันยังนึกถึงอยู่ในใจลึกๆอ่ะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรมากั้นกลางทำให้เสียความรู้สึกไปบ้าง แต่ไอ้สิ่งดีๆนั้นมันก็ไม่ได้จางหาย ทำให้คุณก็ยังอยากจะดำเนินกันต่อไปด้วยกันทั้งคู่ แต่เดือนนี้มันกระท่อนกระแท่นหน่อย เพราะว่าเราก็แข็ง เขาก็แข็ง เราก็ได้ไพ่ Hermit คือปลีกวิเวก เขาก็ได้ไพ่ Death คือมันมีความจางๆไปเหมือนกันนะ ความรู้สึกเนี่ยนะ ที่เคยมาเต็มเต็มเปี่ยมมันเริ่มจางๆไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องค่อยๆที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าถามว่าคุยกันได้ ดีเลยไหม เดือนนี้ยังคุยไม่ค่อยได้ ยังออกแนวแหว่งหันหลังให้แก่กันอยู่ เพราะถ้าคุยมันก็จะไปจบที่ราชินีดาบ คือคุณทั้งคู่ก็จะมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ มีความเป็นตัวตนสูงด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ไม่ยอมนะคะ ลักษณะมันจะออกแนวเป็นว่าพยายามอยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจเราเนี่ย ถ้าว่าหันหน้ามาคุยกันแล้วเจอแบบนี้ปั๊บเนี่ย อันนี้ยากในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยคุณสู้ไม่ถอยเลยแบบเนี้ย คือต้องพยายามโน้มน้าว ทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเข้าใจเรา เพื่อที่จะให้เขาดำเนินงานไปในทิศทางที่เราวางแผนเอาไว้ แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าจะทำให้มันดีให้มัน smooth ต้องพยายามที่จะเข้าใจเขาค่ะ พยายามที่จะ อืม เรารู้สึกเลยว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ มันไม่ make sense สำหรับเราเลย ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น พยายามเข้าใจเขา การพยายามที่เข้าใจเขาวิธีแรกที่ดีที่สุดคือฟัง เพราะเดือนนี้เมื่อกี้เตือนไปแล้ว ตั้งแต่เรื่องของการงานนะคะ ว่าคุณจะสร้างศัตรูได้โดยการที่คุณไม่ฟัง คุณชอบพูดไปก่อน เพราะคุณมั่นใจว่าคุณถูกคุณเก่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็อาจจะถูก คุณก็อาจจะเก่งจริงๆ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะนะคะ ถ้าคุณไม่ฟังเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมจะปรับตัวอะไรเพื่อเขาเลย งั้นเขาก็ไม่ปรับด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ฟังให้เยอะๆ แล้วค่อยๆคิด แล้วค่อยๆพูด ค่อยๆพิจารณา ถ้ารู้สึกว่าพูดไปแล้วเรายังมีอารมณ์อยากจะปะฉะดะ อยากจะไฟท์ อยากจะเอาชนะอยู่ อย่าเพิ่งพูดนะคะ เพราะนี่คือความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องมาเอาชนะค้าคานกันนะ เอาไว้ในช่วงอารมณ์ที่เรารู้สึกเราอยากจะเข้าข้างเขาอะ เราอยากจะเข้าใจเขาเหลือเกินว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น เพื่อที่เราจะได้เข้าข้างเขาได้ ให้อยู่ในอารมณ์นั้นก่อน แล้วก็ค่อยมาคุยปรับความเข้าใจกันค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สถานการณ์นะคะ ก็เริ่มต้นมาด้วยไพ่สิบดาบ นั่นแปลว่าแห้งแล้งมาก แล้วเจอไพ่ Judgment ด้วยนะ เปราะบางมากทีเดียว มันเจอวิบากกรรมเข้า มีจุดสะดุดนะคะ มีความไม่เข้าใจ มีการถกเถียงกันเล่นแง่กัน ทิฏฐิมานะใส่กัน หรือบางทีอาจจะเกิดมีบุคคลที่สามนะคะ ที่เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ บุคคลที่สามไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องรักซ้อนเสมอไปนะ เป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่า เหตุอันใดก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นระยะทางยังได้เลยนะคะ อาจจะไม่ใช่บุคคล ไม่ได้ตัวบุคคล แต่เป็นระยะทาง อาจจะต้องมีการเดินทางไกล หรือมีเหตุให้ต้องห่างกันนะ แต่ตรงนี้เนี่ยภาพของการเดินทางไกลมันไม่ได้ขึ้นชัดเจนนะคะ ดังนั้นมองว่ามันมีปัญหาเรื่องของความไม่เข้าอกไม่เข้าใจเนี่ยโดดเด่นชัดเจนกว่า เพราะว่าไพ่ที่มาติดตัวคุณเลยก็คือไพ่ห้าดาบ ไพ่ประจำตัวของคุณก็คือไพ่ราชินีดาบ นี่คือไพ่ของคนที่พร้อมที่จะไฟอ่ะ พร้อมที่จะปะฉะดาบ แล้วก็อีโก้สูง มีอัตราสูง คิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอๆนะ ตรงนี้มันทำให้เขาอึดอัดนะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะถูกก็จริง แต่เขาไม่ได้อยากจะยอมรับตรงนั้นก็ได้นะคะ หรือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีใครผิดใครถูก แต่ขอให้เข้าใจหน่อย มันก็ไม่เข้าใจกันสักที แต่ถ้าเจาะไปที่ใจลึกๆทั้งคุณทั้งเขาก็รักกัน เขายังได้ไพ่สองเหรียญอยู่เลย นั่นก็คือไพ่ของคนที่ยังมีเยื่อใยกับคุณอยู่เยอะ ตัดขาดไม่ได้ คุณก็ยังได้ไพ่เด็กถือเหรียญ นั่นแปลว่าคุณก็ยังมีความหวังว่าความรักมันจะกลับมาดีได้ มันเคยเติมเติมเต็มให้กันได้นี่ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาเติมเต็มให้กันได้ใหม่ ความหวังนี้เป็นน้ำหล่อเลี้ยงคุณทั้งคู่นะ ความผูกพันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงเขา ความหวังก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงคุณ ให้มันยังไปต่อกันได้ น่าจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามานะ เจอไพ่กิจกรรมและเป็นกิจกรรมดีๆสนุกๆนะ เอ่อ ได้ทำร่วมกันนะคะ ทำให้คุณทั้งคู่พักเรื่องของปัญหาคาใจ เรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน ปัญหาที่ขัดแย้งกันเนี่ย คุณเลือกที่จะพักไว้ก่อน คุณไม่ได้เลือกที่จะเปิดอกคุยกันนะ เพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยนั่นแปลว่ายืนรอคอยก่อน นิ่งๆ รอดูสถานการณ์ ดังนั้นการเปิดอกคุยกัน เคลียร์กันในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่ายังดูแรง ยังดูมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ ยังดูยังอยู่ในจุดยืนของตัวเอง พยายามอยากให้อีกฝ่ายเข้าใจตัวเองด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งตามที่เซตเมื่อกี้ที่บอกไป ถ้าอยากจะเปิดอกคุยกันจริงๆ ต้องรอให้อยู่ในอารมณ์ที่เราอยากจะเข้าใจเขา ไม่ใช่เขาอยากจะเข้าใจเรานะคะ นี่คือ keyword เราอยากจะเข้าใจเขา เราอยากจะฟังว่าเขาพูดอะไร แล้ว สิ่งที่เขาพูดนั่นน่ะเราจะเอามาพยายามที่จะโน้มน้าวตัวเองให้ไปในทิศทางเดียวกับเขาให้ไปในเหตุผลของเขาแล้วอยู่ในอารมณ์นั้นได้เมื่อไหร่ค่อยคุยกันดังนั้นเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดนั้นเพราะคุณยังได้ไพ่ราชินีดาบยังพร้อมที่จะปะฉาดะราชินีดาบเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นหลักนะคะดังนั้นคุณก็ยังต้องการที่เขาเข้าใจคุณมากกว่าที่คุณพยายามจะไปเข้าใจเขาอยู่เลยแต่ถ้าคุณไม่ใช่ราชินีดาบคุณพร้อมที่จะเข้าใจเขานะอยากจะฟังว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยอันนี้คุณก็เริ่มคุยได้นะคะก็ดูที่ตัวของคุณเป็นหลักก็แล้วกันว่าพร้อมแล้วหรือยังนะคะแต่สถานการณ์ถ้าดูจากไพ่ก็คือว่ายังไม่พร้อมแต่ว่าสามารถทำกิจกรรมร่วมกันอะไรที่เคยทำร่วมกันอยู่ยังทำได้นะยังจบด้วยไพ่ราชาถือไม้เท้าก็แปลว่ายังทำหน้าที่ต่อกันได้ดีนะคะเป็นแฟนกันเคยเอ่อต้องนัดเจอกันอย่างไรไปรับไปส่งกันอย่างไรยังได้อยู่ถ้าแต่งงานกันแล้วเป็นพ่อบ้านแม่บ้านดูแลยังไงก็ยังได้อยู่แบบนั้นเพียงแต่เราละเอาไว้ในเรื่องที่เราขัดแย้งกันน่ะเราไม่พูดไม่ยังไม่พร้อมที่จะเอามาเคลียร์ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรรอจังหวะแล้วกันรอจังหวะที่บอกนะคะว่าจังหวะที่เราพร้อมที่อยากจะทำความเข้าใจกับเขาเมื่อไหร่ค่อยเคลียร์ตอนนั้นก็ได้ตอนนี้ก็ประคองไปแบบนี้ก่อนค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ